ค่ะพูดถึงกิจกรรมวันนี้ค่ะเลครบ30 ปีค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะแคมเปญ Master of Flavor House นะคะก็ถือว่าเป็นแคมเปญแรกเลยที่เราจะเฉลิมฉลองเลย์ครบรอบ 30 ปีที่เรา launch มาในประเทศไทยนะคะ ก็คอนเซปต์ของงานในวันนี้ก็คือเราจะตอกย้ำในแง่ของการเป็นตัวจริงเรื่องรสชาติของเลย์นะคะ เราก็มีการนำเอารสชาติของเลย์เนี่ยกว่า 201 รสชาติเลยมาร่วมแสดงในแง่ของ Interactive Exhibition นะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมชมงานกันได้ที่ Central World แห่งนี้ค่ะ จนถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์เลย
ไฮไลท์พิเศษค่ะไฮไลท์พิเศษของงานตรงนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีตัวอุโมงค์แห่งรสชาติอันนี้นะคะ ที่ทุกคนสามารถมาร่วมคิดถึงนะคะ รสชาติที่ทุกคนเนี่ยคิดถึงแล้วก็ชื่นชอบของเลย์ได้ตลอด 30 ปีที่ผ่านมา นอกจากนั้นเราก็ยังมีการ จัด Exhibition นะคะ ในแง่ของการเรื่องราวของการปลูกมันนะคะ กว่าเราจะมาเป็นเลย์ที่ทุกคนได้กินกัน แล้วก็ยังมีเรื่องของเลย์ restaurant นะคะเราได้มีการนำเลย์เนี่ยมาเสิร์ฟใน ทำเป็นโอมากาเสะสไตล์นะคะ ซึ่งเราได้ร่วมมือกับ MasterChef Thailand นะคะ มาร่วมดีไซน์เมนูสุดครีเอทีฟจากผลิตภัณฑ์เลย์ค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะกับทั้งสองคนสุดฮอตเลยค่ะทั้ง PEARWAH แล้วก็NANI ที่มาร่วมกิจกรรมค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็มีทั้งน้องNANIนะคะ แล้วก็น้อง PEARWAH นะคะ ซึ่งน้อง PEARWAH ก็เคยเป็นพรีเซนเตอร์ของเลย์ด้วยนะคะ วันนี้ก็มาร่วมกิจกรรมกันสนุกๆนะคะ วันนี้มีการแข่งแฟนพันธุ์เลย์ด้วยนะคะ ก็มาดูว่าคนที่รักเลย์เนี่ยรู้จักเลย์ดีแค่ไหนค่ะ แล้วก็มาร่วมกับการถ่ายรูปในมุมต่างๆ ในตัว House of Flavor ของเลย์ค่ะ
เมื่อกี้น้อง PEARWAH ขึ้นทำกิจกรรมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริง ๆ แล้วอ่ะพอเลสมีหลายรสชาติมากใช่ไหมคะเป็นครั้งแรกเลยที่ไทยกินแล้วแบบ ไม่รู้ว่าเรากำลังกินรสอะไรอยู่แล้วเราต้องทาย
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วอ่ะ เลสเขามีหลายรสชาติให้เราเลือกสรรได้เยอะมากๆเหมือนกัน แล้วก็ที่ชอบเลยวันนี้ก็คือเขาจะมีให้หย่อนว่าอยากให้รสไหนกลับมา
อ่า
สำหรับใครที่แบบคิดถึงรสเก่าๆสามารถมาหยอดปิงปองช่วยกันหยอดนะคะรสที่เราชอบจะได้กลับมาเร็วๆ
แล้วของ PEARWAH ค่ะเป็นรสชาติโปรดรสชาติไหน
รสชาติโปรดของแพรจะเป็น sour cream และหัวหอมค่ะ แต่ว่าเขาเพิ่ง launch รสใหม่มาเป็นชีสและ
หัวหอม
หัวหอม หนูคิดว่า ชอบ
กำลังจะมาแย่งชิงตำแหน่งรสชาติสุดโปรดหรือเปล่า
อาจจะตีคู่กันเลย แบบยืนคู่กันครองแชมป์ร่วม
ของNANIล่ะคะมาวันนี้มามีกิจกรรมอะไรบ้างเอ่ย
ครับ ครับก็อันนี้เพิ่งมานะครับแล้วก็จริงๆอย่างแรกเลยต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากครับขอบคุณมากเพราะว่าเป็นงานแบบครบรอบ 30 ปีของเลด้วย แล้วก็อันนี้ก็เห็นเลกินเลมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละครับ แล้วก็ชอบแบบเพราะว่าเวลาไหนนี้เดินทางเนี่ยไปต่างจังหวัดครับแม่ก็จะชอบแวะปั๊มแล้วก็จะหยิบถุงเลมาเยอะแล้วกินระหว่างเดินทางครับแล้วก็ชอบมาก รสโปรดอันนี้เหมือนจะเป็นรสอะไรปลาหมึกอะไรสักอย่างอะครับ
หมึกย่างคอชิมิ
หมึกย่างคอชิมี่
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับอันนั้นอันนี้จะซื้อ แล้วก็มีโนริสาหร่ายอะไรเงี้ยครับที่แบบจะกินกับแม่ตลอดครับ
แต่ว่าเดี๋ยวมีกิจกรรมกับแฟนๆด้วยใช่ไหมคะ เตรียมอะไรมาบ้าง
ครับไม่เรา spoil ไม่ได้เอ้ยหรือว่ามันอ๋อ
spoil เถอะ
spoil ได้ครับลืมไปครับมันเสร็จแล้วใช่ครับอ๋อก็มีกิจกรรม เดี๋ยวเรามีเล่นเกมกันครับมีเล่นเกมข้างในแล้วเราก็มาดูกันว่าอันนี้จะแพ้เอ้ยหรือชนะครับใช่
นี่ขอความมั่นใจจากนานี้นานี้มั่นใจเท่าไหร่
แต่ว่าเมื่อกี้
อะไรนะครับ
มั่นใจขนาดไหน
มั่นใจ100%
อ่า
ว่าจะ
แป๊บนึง
ชนะหรือแพ้100% เนี่ย
ว่า ว่าเลอร่อยแน่นอน
นะคะรักมากเมื่อกี้ก่อนหน้านี้จะมาแพรวาเขามีแซวไปแล้วด้วยหนึ่งกลุ่ม
อืม
แซวอะไรครับ
ใช่บอกว่าสวัสดีครับวันนี้สกายนะครับ
ตายละ
ยังไงซี
ครับ
ยังไงซีโดนแซวขนาดนี้
ผมต้อง ทำไงดีครับ
เขาบอกว่าวันนี้นานิจะสู้เพื่อนานิและสกายครับ
อ่ะ อันนี้จะสู้ครับครับ เป็นกำลังใจให้สกายด้วยครับ
เฮ้ย
ฝากกิจกรรมแล้วก็ฝากเลดีกว่าค่ะเพราะตรงนี้มีแบบไฮไลท์น่าสนใจด้วยรวมถึงเมื่อกี้เนาะที่หย่อนรสชาติที่เราอยากให้กลับมา
ครับ ก็
เอาตอนนี้ก่อนกันเลย
ได้ครับก็ฝาก pop-up event เลวันนี้เลยนะครับก็อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับอยู่จนถึงวันที่3กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ใครอยากมาลองแบบรสชาติเลหรือว่ามาลองแบบที่เหมือนเป็นโอมากาเสะนะครับเป็น chef's table ก็มาลองได้ครับอันนี้เดี๋ยวอันนี้ก็จะลองชิมหลายรสดูอยากกินมาก มีซุ้มอุโมงค์ด้วยมีถึง145ห่อเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใหญ่มากชอบลองมาถ่ายรูปเล่นดูก็ได้ครับสวยครับ
ค่ะแพรวา
ค่ะก็ฝากด้วยสำหรับคนที่ชื่นชอบเลสนะคะก็จริงๆแล้วพอเลเนี่ยครบรอบ 30 ปีเขามีกิจกรรมดีๆแน่นอนนะคะก็อยากให้ลองมากันถ้าเกิดใครอยากจะมาชิม Chef's Table นะคะสามารถลงทะเบียนด้านหน้างานได้เลยเนาะจัดอยู่ที่ชั้น3เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
ค่ะก็อยากจะฝากกิจกรรมของเลย์นะคะฉลองครบรอบ 30 ปีในปีนี้นะคะแคมเปญนี้เนี่ยเพิ่งจะเป็นแคมเปญแรกที่เรา launch ของต้นปีแต่ว่าเดี๋ยวต่อมาจะมีแคมเปญในทุก quarter เลยก็อยากให้ติดตามกันนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปเดี๋ยวจะมีแบรนด์ collaboration ด้วยนะคะช่วงสงกรานต์ติดตามกันนะคะก็ขอให้ทุกคนคอยติดตาม กิจกรรมฉลองครบรอบ 30 ปีของเลย์ในปีนี้ด้วยค่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
Welcome to Star Society.